ขายของมีแต่อาการทรงทรุด ICU บางทีบางวันขายของ ได้แค่พอค่าที่พอค่าน้ำมันรถ
แม่ค้าโอดตอนนี้มันเข้าขั้น เขาเรียกว่ามีแต่ทรงกับทรุดแล้วก็เข้าขั้น ICU แล้วนะครับตอนนี้นี่ แม่ค้าเขาอธิบายความในใจของเขาเนี่ยโอ้โหยาวเหยียดเลยว่าเนี่ยเห็นไหมเธอดูสินะแม่ค้าเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาตั้งร้านนะมากันตั้งแต่เที่ยง มาตั้งร้านจัดร้านอย่างสวยงามเลยนะแล้วตอนนี้คือเศรษฐกิจมันแย่มากมันมีแต่ทรงกับทรุดแล้วมันก็มีแต่ ICU เนี่ยตอนนี้ คือตลาดเนี่ยแต่ก่อนนะคือมันคึกคักมากนะจนสามารถแบบพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตั้งตัวได้แล้วนะแต่คือมาตอนนี้คือมันเงียบมากไง นะแล้วมาขายของเนี่ยโอ้โหก็ใช่ว่า